สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกแปด นะครับ ช่วงนี้ผม ทำคลิปทุกวันเลยนะครับ เมื่อวานมีเรื่องสำคัญก็คือ องค์กรที่ทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ของ หน่วยงานของสหภาพยุโรปได้ออกรายงาน สรุป อุณหภูมิของโลกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีสองพันยี่สิบสี่ พบว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนี่สูงที่สุดตั้งแต่มีการบันทึกมานะครับ ตั้งแต่มีการบันทึกมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าปี แต่ในที่นี้เขานำเสนอตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด มาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อวานนี้เองนะครับ นะ ข้อสรุปของเขาเนี่ยเนี่ยก็เป็นไปตาม กราฟที่นำเสนอเนี่ยนะ คือ มันสูงถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ สูงที่สุด ตั้งแต่มีการบันทึกและสูงกว่าเป้าหมายของข้อตกลงปารีสที่ตั้งเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบห้า เมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ ว่าจะต้อง ควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศา ในปี สองพันหนึ่งร้อย แต่ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ มันเกินไปแล้วนะครับ และเป็นปีแรกที่เกินเห็นไหมครับ เป็นปีแรกที่เกินนี่นะครับ นี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ สังเกตนะครับ เวลาอ้างถึงอุณหภูมิเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรมเนี่ย มันจะอ้างพศคศไม่ตรงกัน นะครับ อ้างคศไม่ตรงกัน แต่ความหมายที่แท้จริงก็มันจะต้องอ้าง ที่คศหนึ่งแปดห้าศูนย์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่คือความหมายของ ค่าเฉลี่ยของยุคก่อนอุตสาหกรรม นะครับ บางสำนักไปอ้างถึงเกือบเกือบปัจจุบันอย่างนี้มัน ก็จะคลาดเคลื่อนกันนะครับ เราจะเห็นว่าโดยภาพรวมเนี่ยเนี่ยอุณหภูมิเป็นองศาซีนะครับ สูงขึ้นแนวโน้มสูงขึ้นมีสูงบ้างต่ำบ้าง นะ แต่ส่วนใหญ่ สูงขึ้นตลอด นะครับ สูงขึ้นตลอดนี่ หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ กี่ปีมาแล้ว อืม ทีนี้มันมีข้อสังเกตอย่างเนี้ย อย่างกรณีตรงเนี้ยมันลดต่ำลง มันเนื่องจากเกิดลานีญานะครับ ลานีญาขึ้นมานะครับ มันก็เลยอุณหภูมิต่ำลง ตรงนี้ปี สองพันสิบหก นะ สูงขึ้น นะ สูงขึ้นเมื่อเทียบกับ ค่าใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าเกิดเอลนีโญที่ทำให้โลกร้อน เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้โลกร้อน ที่อื่นก็เหมือนเนื้อกันนะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์แปลกใจเขาว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะ เกิดเอลนีโญสี่เพียง สี่ เดือนเท่านั้น สี่ เดือนแรก มันเป็นกลางที่ เจ็ด เดือนนะครับ อีกเดือนนึงไม่ได้สรุปนะครับ อีกเดือนนึงยังไม่ได้สรุป เป็นกลางเจ็ดเดือน นะครับในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เป็น เอลนีโญนะครับเป็นเอลนีโญ อุณหภูมิสูงขึ้นพรวดไปเนี่ยก็พอเข้าใจได้ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเอลนีโญเพียงสี่เดือนเป็นกลางเจ็ดเดือนยังไม่สุดหนึ่งเดือน แต่อุณหภูมิมันสูงกว่าปีที่แล้ว เยอะเลยนะสูงกว่าปีที่แล้วถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง องศาซี นะครับอย่างไรก็ตาม หน่วยงานนี้นะครับที่มีชื่อย่อว่า ซี สาม เอส เนี่ยก็บอกว่า ไอ้ไอ้ข้อตกลงปารีสเนี่ยนะมันไม่ได้วัดกันปีต่อปี วัดกันไปที่แนวโน้มนะครับมันอาจจะเกินมาเป็นสักปีหนึ่งก็ก็ไม่เป็นไรปีสองปีก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยนะถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับถ้าเป็นไปตามนี้ มันจะเกิน หนึ่งจุดห้า ภายใน ทศวรรษที่ สองพันสามสิบ นะทศวรรษที่ สองพันสามสิบ ก็คือระหว่าง สองพันสามสิบ ถึง สองพัน สามสิบเก้า นะความหมายก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ มันส่งผลอะไรครับพอเกิดความร้อนนี่ภัยพิบัติเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มโลกนะครับขณะนี้กำลังเกิดไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียนะครับน้ำท่วม สเปน นะครับ แม่สายภาคใต้รุนแรงมากนะครับในรอบหลายปีนี่คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นกัน นะครับ ลองมาดูผลของทั้งโลกนะครับ นะก็ระบายสีเอาไว้นะครับ ปรากฏว่า เขาใช้คำว่าความเครียดจากความร้อนนะครับ ความเครียดจากความร้อนที่คนได้รู้สึกนะ เมื่ออุณหภูมิ เกิน สามสิบสอง องศานะครับ คือรู้สึกว่าอุณหภูมิเกิน สามสิบสอง นะครับไม่ใช่ตัวอุณหภูมิจริงๆนะ เวลาเขาวัดเนี่ยนะเขาวัดความชื้นด้วยแล้วคนจะรู้สึกอบอ้าว อุณหภูมิอาจจะไม่ถึง สามสิบสอง แต่เมื่อรวมความชื้นรวมหลักฟิสิกส์กันไปแล้วนี่นะมันทำให้คนรู้สึกว่ามันร้อนกว่า อุณหภูมิที่เป็น ข้อสรุปก็คือว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเกิดความเครียดเนื่องจากความร้อนเนี่ย สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบห้า วันนะครับ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบห้า วันประเทศอื่นก็นะเขาไม่ร้อนเท่านี้ญี่ปุ่นนี่นะฮะ จีน นะออสเตรเลียก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ดูจากสีนะดูแถบแถบสี ที่ร้อนมากที่สุดแถวแถวไนจีเรียนะครับ ไนจีเรียแถวแถวไหนเอ่ยแถวแถวนี้มั้งนะครับแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยนะ เขาบอกว่า มีความรู้สึกเครียดว่าอุณหภูมิเนี่ยถึงห้าสิบเก้าองศานะครับ ห้าสิบเก้าองศานี่คือ ภัยพิบัติทางธรรมชาติมันทำให้คนตายผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย เยอะไปหมดนะครับ ขอบคุณครับ